คุณผู้ชมคะ ในเมื่อทำคลิปที่ 4 คลิปเมื่อกี้การสลับอาชีพไปมันเป็นคลิปสั้นๆเพราะฉะนั้น เราต้องทำให้มันยาวขึ้นค่ะโดยการอัดคลิปที่ 5 ต่อกันไปเลย อะไรวะไปนึงนะคะขอกดดูหน่อย อ๋อขอบคุณสปากาค่ะ คลิปนี้ จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนอาชีพ 2 ดาวค่ะช่ำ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 ตื่นเต้นตบมือด้วย เหมือนโรคจิต ไปดูกันเลยค่ะอ๋อแชะให้ดูก่อนที่จะเปลี่ยนอาชีพ2ดาวได้นั้นนะคะอันดับแรกเราต้องเป็นอาชีพ1ดาวก่อนค่ะแน่นอนค่ะและต้องไป2ดาวนะคะการเปลี่ยนอาชีพ1ดาวต้องอัพให้เต็ม20พอเปลี่ยนเป็นอาชีพเสร็จปุ๊บก็จะมีให้อัพโทเค็นสีแดงอีกทั้งหมด50ครั้ง ใช่ไหมคะใช่ค่ะถูกต้องอัพให้เต็ม50ค่ะและเลเวลที่จะเปลี่ยน2ดาวได้ต้องเป็นเลเวล35ค่ะมิ่ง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 35แล้วไม่ยอมอัพมากกว่านี้เพราะขี้เกียจทำงานนะคะ ครบกับอีนี่อีก50ปุ๊บ ไปเปลี่ยนที่ไหนล่ะสงสัยไหมสงสัยแน่นอนไม่งั้นคงไม่ดูมาที่นี่เลยค่ะ City U Academy เปลี่ยนอาชีพขั้น2สถาบัน City U ถ้าใครดูคลิป พาล่อนตลอนทั่วเมืองเนี่ยในคลิปที่002เนี่ยสถานที่ที่ลืมพามาทัวร์ก็คือที่นี่ กดข้ามไปขอโทษด้วยค่ะมาชดเชยกันในคลิปนี้ไปเลยถือว่าเป็นการพาทัวร์ไปในตัว ไป channel 1นี่แหละ <coughs> การเปลี่ยนขั้นที่2ถามว่ามันยากไหมก็ ถ้ามีของก็ไม่ยากนะแต่ถ้าไม่มีนี่จะยากมากอันดับแรกมาถึงนี่เลยนี่มันแฮร์รี่พอตเตอร์ชัดๆมี NPC เข้าฟ่าง The Comedian นะจ๊ะ ไปลานพิธีเวทมนต์ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก โอ้ my god มันคืออะไร มีอะไรเนี่ยแต่งตัวเหมือนเอสหมัดเพลิงแต่ไม่ใช่แน่นอนแก่ไป เอนริเก้ อ๋อเขาแค่บ่นค่ะปล่อยไปเรามาห้องอาจารย์ใหญ่ อุ้ยนี่ต้องมาเปลี่ยนอาชีพเหมือนเราแน่นอนเลยหรือไม่ใช่หรือเขามาเดินเที่ยว <coughs> แต่แตง มีเยนหิ่งห้อย มาถือว่าเป็นการพาทัวร์นี่ต้อง คุยให้ดูด้วยว่าโอ้นี่มีโอ้มีโกดังเก็บของมีซื้อของมีแลกเปลี่ยนดูก่อนอีเยนมันขายอะไรมั่ง อ๋อ เป็นชุดนะจ๊ะใช้ทองซื้อ เป็นเซตของอะไรเนี่ย แจ็คเก็ต hyperactive ดูดีเหมือนกัน locker card เอาไว้ฝากของแล้วของแลกเปลี่ยนล่ะมีอะไรให้แลกมั่ง ถ้าใครไม่ได้ต้องการมาดูทัวร์ก็กดข้ามไปตอนที่สอนเปลี่ยนอาชีพเลยก็ได้นะอันนี้ทำชดเชยเพราะว่าครั้งที่แล้วลืมพามาที่นี่ แต่ดูผ่านๆก็ดีนะเพลินๆนี่ของที่จะแลกโอ้มีหมวกหลายใบมาก มียาย้อมผมอ๋อ ก็คือมีชุดกางเกงกระเป๋าอะไรอย่างนี้แหละแลกของ หมวกแมวดำขนปุย อ๋อไว้เปลี่ยนสีมาคุยกับหิ่งห้อย อันนี้ก็แลกเปลี่ยนเหมือนกันแลกเปลี่ยนอะไรล่ะ โอ้นี่ชุดสวยมาก อ๋อ ของมันจะหายากเลยงั้นข้ามไปไม่รู้หายากหรือเปล่า อะไรเอาขอโทษค่ะเผลอกดโดน <coughs> มา คุยกับอาจารย์ใหญ่เอลุนด์ ดับเบิลดอหรือเปล่าไม่ใช่เนาะ กดเลยจ้าจดทะเบียนอาชีพ2ดาว เปลี่ยนอาชีพนักออกแบบแฟชั่นระดับ2ดาวคือนี่ไงคะเริ่ม35แล้วใช่ไหมพออัพอันนั้นครบ50มันก็จะขึ้นให้อันเดียว ถ้าอัพ2อันมันก็ขึ้น2อันอ่ะเปลี่ยน โง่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 นี่ขั้นสูงระดับหัวหน้ากดไปเลยท่านต้องตัดชุดสูทตามสั่งโดยดูวิธีการสร้างที่ห้องเรียนและนำมันมาเราจะใช้มนต์ของเราเปลี่ยนอาชีพระดับ2ดาวให้ท่าน มาเดินออก เปลี่ยนครั้งแรกนะเนี่ยอ่านมาคร่าวๆเหมือนกันว่าเปลี่ยนยังไง ไม่ได้ช่ำชองมากจะพยายามเดินเดินไปละกัน ลานกว้างหน้าโรงเรียน ห้องประชุม <coughs> ที่ห้องนี้นะจ๊ะเป็นห้องทานอาหารมีมาร์กาเร็ตทำอะไร มาร์กาเร็ต มีห้องเรียนแห่งความลับแล้วก็ซื้อของดูซื้อของก่อน มีอะไรขายบ้างนี่มีเป็นชุดแยกเป็นบ้านเลยนะจ๊ะกิฟฟินดอร์สลิทลินเลเวนคอร์ฮาฟเฟิลพับ มีคนทักมาขอโทษนะคะขออนุญาตตอบนิดหนึ่ง อูลอยู่ไหน อูลถ้าจำไม่ผิด อยู่ซิตี้ยูเธียเตอร์นะ ไออูผมยาวๆเนี่ยถ้าใครสงสัยก็ถ้าอยู่เซิร์ฟนี้ใหญ่ทักมาคุยทักมาถามได้นะถ้ารู้ก็จะตอบ ขอบคุณครับ อ๋อลืมคลิกอีมาการเล็ตอีกรอบหนึ่ง ห้องเรียนแห่งความลับ คืออะไรโอ้ต้องสร้างฝันไปเถอะจ้ะเข้าห้องเรียนเลยจ้ะ ห้องเรียนปกติก็จะแย่แล้วมีความลับมาด้วย <coughs> โอ้หม้อเต็มมาเลยอย่าไปยืนใกล้หม้อนะจ๊ะหน้าเราจะหม้อได้นี่ไงหม้ออ้าวผมตาย <laughs> พูดหม้อเบอร์เริ่มเลย คลิกไป จังแวง จุดสูตรตามสั่งจ้าของครบแล้วคือของแต่ละอาชีพเนี่ยจะใช้ไม่เหมือนกันนะ ก็ มีอาชีพไหนใช้อะไรมั่ง เดี๋ยว ไปดูกัน แถม นี่คือวัตถุดิบในการเปลี่ยน2ดาวนะนี่คือของดีไซเนอร์ของดันเองนะจ๊ะ ก็จะมีสายวัดตัวมีผ้าสักหลาดแล้วก็ผ้าฝ้าย ส่วนของแต่ละอาชีพเนี่ยต่างกันก็จะต่างสิ่งของกันไป คือของในช่องสุดท้ายเนี่ยอาจอย่างถ่านไฟฉายเข็มฉีดยาอ่ะถ่านไฟฉายของวิศวกรใช่ไหม หรือเปล่าวะวิศวกรเข็มฉีดยาของหมอเนื้อสัตว์ของ พ่อครัวคอนแทคเลนส์ของนักแสดงกาวของ สถาปนิกใบอะไรเนี่ยใบอะไรสักอย่างนึงเนี่ยของ อะไรเนี่ย entertainer ไหมอ๋อไม่ใช่ของนักธุรกิจ อันนี้ของ entertainer เนาะนี่นักธุรกิจแล้วก็ตะกร้าของพ่อครัวแล้วก็ผ้าฝ้ายของ ดีไซเนอร์เนี่ยคือไอของเนี่ยที่ใช้30อย่างเนี่ยคือต้องให้เพื่อนในเกมส่งให้ขอกราบขอบพระคุณเพื่อนConnected Loss เจริญชัยและเวรกรรม refresh ไปก่อน มาฟังต่อ นะ นี่ของพวกนี้นะจะต้องให้เพื่อนในเกมส่งให้ขอบคุณเพื่อนในเกมทุกคนมากและขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะอ่านชื่อเพื่อนไม่ออกอะไม่ว่าจะเป็นวิจิชานวาคิริตโอโยเซฟปานาเยเทโดเรปอนปอนนี่มาเฟียเอ็มเชมโพเอ็มเอ็นอะไรก็ตามขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะ มาละคลิกโหลดก่อน ส่วนของซ้ายสุดตรงกลางจะยังไม่พูดนะตรงกลางจะยังไม่พูดเพราะตรงกลางเนี่ยมียาวเอาซ้ายสุดก่อนของซ้ายสุดคือของที่ทำงานและได้มาอย่างสายวัดตัวเงี้ย ตอนทำงานอาชีพดีไซเนอร์ทุกครั้งเวลาเราทำงานน่ะ นอกจากได้โทเค็นได้เงินได้ประสบการณ์แล้วว่า มันจะมีของอีก2สิ่งที่ได้ คืออย่างหนึ่งคือสายวัดตัวกลับมาหน้านี้ อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็น นี่อาจจะเป็นยาง เป็นฟองน้ำ เป็นสีทาสีน้ำตาลหรือผ้าฝ้ายสี น้ำตาลก็ได้แล้วแต่ว่าแต่ละอาชีพนั้นจะมีอะไรแถมแต่ที่มันต้องใช้แน่ๆคือไอ้ของพวกนี้ดูไว้นะของใครใช้อะไร ถ้าจำไม่ได้ก็ดูในเว็บ <coughs> ไอ้นี่ก็ได้ดูในแฟนเพจของ City U ก็ได้ส่วนของตรงกลาง ต้องทำนะจ๊ะบอกเลยอันนี้ต้องทำวิธีทำยากไหม ไม่ยาก แต่ ไม่ง่ายเหมือนกัน มาดู ของตรงกลางของตรงกลางเนี่ยต้องสร้างเอาวิธีการสร้างของมีได้2วิธี1คือสร้างจากบริษัททุกคนต้องมีบริษัทก่อนหรือจะเป็น ลูกน้องของบริษัทไหนก็ได้ไปคลิกสมัครงานที่บริษัท และข้างในบริษัทจะต้องมีเครื่องในการผลิต ซึ่งไม่รู้เหมือนกันเพราะยังไม่เคยสร้างบริษัทเพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายกว่าการมีบริษัทการทำงานในบริษัทคือ แต่ละอาชีพต้องไปตามสถานที่ดังนี้นะฟังให้ดีวิศวกรกด travel คลิกมาที่นี่เลยห้องทดลองพิสดารมาเลย ไปแนวที่มันหลังๆหน่อยนะมันจะได้ไม่คนไม่เยอะ <coughs> วิศวกรนี่จ้ะ เครื่องนี้คือเครื่องของวิศวกร ให้มาสร้างของที่นี่ สร้างอะไรคลิกเลยนะจ๊ะ นี่เลือกเอาเลยมีอะไรจะสร้างอะไรก็คลิกไปแต่ไม่จำเป็นต้องสร้าง แล้วก็อันนี้ ของอะไรวะของสถาปนิก สถาปนิกเหมือนกันมาที่นี่เหมือนกันมาที่เดียวกันเลย นี่แผ่นไม้มะค่าสำเร็จรูปอะไรก็ตาม สร้างแม่งไปเถอะเนี่ยกดบวกบวกลบลบไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่มาให้เองแหละ แล้วก็ดีไซเนอร์ <coughs> ดีไซเนอร์เหมือนกันดีไซเนอร์มาที่นี่เหมือนกันนะขออนุญาตติ๊กออกแป๊บหนึ่งว่าอันไหนไปแล้วจะได้ไม่งงดีไซเนอร์นักออกแบบมาที่นี่เหมือนกัน นี่ อันนี้เหมือนกันสร้างของที่นี่เหมือนกันนะถ้าต้องการ สิ่งที่ควรระวังคือ พอเราสร้างปุ๊บเนี่ยกดสร้างสิ่งของอ่ะ เนี่ยกดสร้างสิ่งของพอสร้างก็ตามอ่ะไม่รู้ใช้เวลานานเท่าไหร่นะเพราะไม่เคยสร้างไอ้ผ้าสักหลาดที่ได้ก็อย่าไปบอกใครนะเนี่ยบอกเฉพาะคนดูเนี่ยแอบขโมยคนอื่นเขามา ก็คือพอสร้างใช่ไหม เนี่ยมีทั้งหมด 6 channel อ่ะ ทุก channel อ่ะสิ่งของมันจะเชื่อมกันหมดเลยถ้าเราสร้าง channel นี้ของก็จะไปโผล่อีก5 channel ถ้าเราไม่เฝ้าของไว้แบบว่าแบบ ของมาปุ๊บเรากดปั๊บอ่ะโดนแย่งไปแน่นอน เรามีสิทธิ์แย่งของกันได้ของโดนแย่งเราก็ต้องใช้สิ่งของใหม่นั่งรอใหม่บางคนสร้าง 3-4 รอบยังไม่ได้ของเลยเพราะโดนแย่ง ระวังให้ดี นอกจากนั้นเดินเข้ามาอีกหน่อยสำหรับอาชีพแพทย์นะจ๊ะอาชีพหมอนี่ สร้างที่นี่จ้ะ ข้างๆโทนี่ผีนะจ๊ะ <coughs> สำหรับอุปกรณ์ที่เรียกของแพทย์ก็เป็นเครื่องปรุงยาใช่ไหมของวิศวกรก็เครื่องประกอบชิ้นส่วนสถาปนิกก็เครื่องตัดชิ้นส่วนเฟอร์นิเจอร์นักออกแบบก็เป็นเครื่องเย็บผ้าอัตโนมัติอาชีพต่อไปพ่อครัว คลิกที่นี่เลย City Square มาที่ Shopping Mall เครื่องปรุงอาหารเครื่องนี้นี่ มีอะไรเนี่ยแป้งโดสูตรกินได้เหรออะไรนะคลิกให้ดูก่อนนี่ตรงนี้นะ <coughs> โชะนี่สร้างตรงนี้นะจ๊ะของพ่อครัว ต่อไปนักธุรกิจเข้าไปที่ My Studio นี่ที่นี่ถัดจาก Shopping Mall มานี่เห็นไหมเนี่ยคนเขามานั่งเฝ้ากันเนี่ยเห็นปะ เหมือนมานั่งรอใส่ข้อมูลหรือมานั่งทำอะไรเนี่ยเครื่องอยู่ตรงนี้นี่ list ข้อมูลการวิจัยอาวุธคลิกก่อน ผลิตมั้งนี่ไงเขาคุยอะไรกันแล้วเราคลิกไม่ได้ด้วยเขาไอ้นี่อยู่โอเคไม่เป็นไรแต่นักธุรกิจอยู่ตรงนี้นะ ตัดไปนักธุรกิจคือเครื่องวิเคราะห์หุ้น ต่อไปเป็นเกษตรกรเกษตรกรมานี่ริเวอร์ไซด์สวนสาธารณะริมน้ำ <coughs> นี่เครื่องอยู่ข้างๆนี่เลยอยู่ข้างๆเนรูนี่เครื่องอยู่นี่ นี่ นะจ๊ะ เครื่องวิจัยพันธุ์พืชและอาชีพสุดท้ายศิลปิน หรือ entertainer นั่นเองต้องไปหาเครื่องเล่นตัวตลกที่สวนสนุก Wonder U นี่คลิกมาเลย เดินไป นี่เดินมามีทางแยก5ทาง ถ้าใครดูไอ้พาลอนตลอนทัวร์จะรู้ว่าไอเนี่ยเอาไว้เล่นเกมไอ้3ช่องเนี่ยเล่นเกมไอ้ช่องขวาเนี่ยพาไปซื้อสัตว์ มาช่องซ้าย จะเจอตักลีลาแล้วก็เคยพูดเกินๆแบบงงๆครั้งที่แล้วว่าไอ้เครื่องบ้านะมีไว้ทำอะไรวะ ตั้งไว้ทำอะไรสงสัยงวยงง สุดท้ายก็รู้ว่าอีเครื่องนี้คือเครื่องของ entertainer เอาไว้สร้างสิ่งของนี่ไงมีคนกำลังสร้างอยู่เห็นไหมเนี่ย สำหรับการป่า processing 21 นาทีอ่ะ คือของชิ้นนี้จะเสร็จภายใน 21 นาทีไปรอกันได้เลยและจบมานะจ๊ะก็จะได้ของ ส่วนอัตราการได้นี่ไม่รู้ว่ามีเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะ 70% หรือเปล่าอัตราการได้หรือยังไงไม่รู้อ่ะโอเคครบทุกอย่างแล้วนะ ก็อย่าลืมใครสงสัยก็คลิกดูนี่ อาชีพไหนใช้อะไรนี่แม่นี่ดีไซเนอร์ใช้ผ้าสักหลาดอันเดียวอันนี้ใช้3ใช้1ใช้3ใช้3ใช้3ใช้1ใช้3อะไรก็ว่าไป คลิกเดินทางไปเลย <coughs> ไปผสมของต่อ อ่ะพอทุกคนรู้แล้วว่าของที่ไหนสร้างอ่ะพอรู้เสร็จปุ๊บก็กลับมา สมมติได้ของแล้วนะ อันนี้ตัวดันมีของแล้วนะคะ ไปห้องเรียนเหมือนเดิม เล่นแลบเป็นไหม อุ้ยกดเข้าไปแล้วว่ามันจะหายไหมอะ ไม่หายนะ ดันไม่เคยเล่นแลบนะคะ บอกไว้เลยไม่มีเพื่อนเล่นเล่นไม่เป็น ดูแล้วมันน่ากลัวไว้ถ้ามีโอกาสไว้จะทำคลิปตอนเล่นมาสร้างเลย ความสำเร็จในการสร้าง100จ้ากดถูกไปเลยชุดสูตรตามสั่ง ดิ้ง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  ได้แล้วจ้าได้แล้วทำยังไงล่ะจ้ากลับไปหา พ่อหนวดงามของเรา <coughs> ฝืนขู่ค้าขู่ขะ เทียนลอยด้วยใครจะขึ้นไปนั่งได้เนี่ยฮะ <coughs> ใครสงสัยใครงง ก็ดูคลิปใหม่นะจ๊ะที่รักทุกคนทั้งหลายไปตามไปที่เวทมนต์เหมือนเดิม จะ2 ดาวละโว้ย กลับมายืนที่เดิม ครูใหญ่คะ หนูอยาก2ดาวแล้วค่ะ ไหนดูซิยินดีด้วยเรียบร้อย2ดาวแล้วไม่บอกไม่บอกไม่อัปเกรด แทม นี่จ้า2ดาวแล้วจ้า2ดาวแล้วนะและต้องใช้อัพสำหรับ3ดาวอีก100เห็นหลายคนสงสัยถามพี่สิงห์ในแฟนเพจเต็มเลยว่าอาชีพ3ดาวมีไหมใครดูคลิปนี้ขอตอบแทนเลยนะว่า มีที่อ่านมาคือมันมีนะแต่ยังไม่มาในตอนนี้ นะเพราะแค่2ดาวก็ทำกันจะตายหาอยู่แล้ว เอาดาวเดียวกับ2ดาวกันให้รอดก่อนแค่ของที่ส่งก็โอ้โหเหงื่อไหลใครย้อยแล้วอะไรใครคุย เสร็จแล้ว2ดาวแล้วไงต่อไปลองทดสอบสิ ทดสอบว่ามีของอะไรสร้างเพิ่มได้ไหม <coughs> แต่ละอาชีพก็จะสร้างของได้แตกต่างกันไปนะนี่สร้างของมาที่นี่ คุยก่อน2ดาวแล้วอยากรู้ว่าสร้างอะไรได้เพิ่ม นี่ มีอะไรเพิ่มไหมเนี่ย ไม่มีเลยประเทศไทย เจริญ ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าสร้างพวกนี้ได้ละกัน โอเคขอบคุณทุกคนมากค่ะสำหรับการชมคลิปนี้ถ้าใครสงสัยอะไรก็ โพสต์ถามโพสต์ใครรู้คำตอบอะไรก็โพสต์ตอบไว้ด้านล่างไว้ได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมใครเล่นเซิร์ฟหมีใหญ่ อย่าลืมมาซับตะไคร้นะจ๊ะเอ้ยไม่ทุยไม่ใช่ ซับตะไคร้ไม่ต้องการแค่ดูคลิปแล้วกดไลค์ได้ก็พอโอเค bye bye นะนี่บอกมึง bye bye ใครอยู่เซิร์ฟหมีใหญ่นะตัวละครชื่อนี้นะ Imadness นะจ๊ะ add มาสงสัย add เอ้ยส่งทุย add มาสงสัยจะ add มาทำหาอะไรสงสัยอะไรก็ add มาถามได้โอเคนะ bye bye เดี๋ยวอย่าเพิ่ง bye bye อย่าเพิ่งจบ กดดูต่อกันอีกนิดนี่ไง2ดาว2ดาวทำอะไรได้คลิกทำงานนี่จ้า rank two นะจ๊ะ นี่จ้ามีงานใหม่มาเพิ่มจ้ามันก็คล้ายๆอันเดิมแหละแต่ดูอันแรกนะนี่อันแรกแต่ภาพเป็นชิ้นๆใช่ไหมได้ประสบการณ์40เงิน40แต่พอมา rank 2นี่จ้า60 60จ้า จัดไปเลยจ้า bye bye จริงนะโอเค bye bye